สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา Tong And Jennie นะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่สำหรับแฟนเพจทุกท่านนะครับ ขอให้ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญหน้าที่การงานนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็โยนทิ้งเลยนะคะ ในปีเก่า แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ